สวัสดีครับ คลิปนี้น้าไก่จะมา เล่า วิธีเพิ่ม HDL HDL ก็คือไขมันดี ไขมันมี2อย่าง ก็คือ LDL ไขมันเลว แล้วก็ HDL คือไขมันดี เราต้องการให้ HDL มันสูง แล้วก็ให้ LDL มันต่ำถูกไหม ถ้า LDL สูงไปเยอะๆ จะทำให้เป็นเลือด เส้นเลือดอุดตันในสมองหรือเส้นเลือดอุดตันที่หัวใจได้ ถ้า HDL สูงก็จะดีมาก มี 9 ข้อที่จะ เพิ่ม HDL นะครับ ข้อที่ 1 ไม่อ้วน การอ้วนเนี่ยคิดจากตรงไหน คิดจากที่ว่าผู้ชาย รอบเอว ไม่เกิน 36 นิ้ว แล้วก็เป็นผู้หญิงรอบเอวต้องไม่เกิน 32 นิ้ว ถ้าเกินจากนี้ถือว่าอ้วน ต้องไปลดซะ การลดความอ้วนจะทำให้ HDL มันเพิ่มขึ้นได้ อันที่ 2 ไม่สูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ทำให้ HDL ลดลง ถ้าไม่สูบมันก็เพิ่มขึ้น ข้อที่ 3 ออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นการเพิ่ม HDL บางครั้งเรา ไม่ต้อง ตกใจหรอกครับคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยเราไม่ต้องตกใจ เพราะว่า คอเลสเตอรอลมันอาจจะ HDL สูงก็ได้ ถ้าเราออกกำลังกายบ่อยๆ HDL มันสูงมันก็ทำให้คอเลสเตอรอลรวมมันสูงได้ เราต้องไปวัดค่า HDL และ LDL อีกที ถึงจะถูกต้อง ข้อที่ 4 วิธีเพิ่ม HDL ข้อ 4 ก็คือ ลดแป้งและน้ำตาล กินแป้งให้น้อยลงกินน้ำตาลให้น้อยลง น้ำตาลไม่เกินวันละ 6 ช้อนชา แป้งก็คือข้าว เนี่ยกินให้มันลดลงอย่างไงใช้เกณฑ์อย่างนี้ คนที่อายุ 30 ปี ให้กินมื้อละ2ทัพพี คนอายุ 40 ปีขึ้นไปกินละ ทัพพีครึ่ง มื้อละทัพพีครึ่งคนอายุ 50 ปีขึ้นไป กินข้าวมื้อละ 1 ทัพพี คนอายุ 60 ปีขึ้นไป 70 ปี 80 ปี 90 ปี 100 ปี กินข้าวแค่ครึ่งทัพพี ต่อมื้อ อ้าวทำไมกินข้าวน้อยแล้วไม่ตายหรือไง จริงๆแล้ว ข้าวมันเป็นนวัตกรรม เป็นอาหารนวัตกรรม เราไม่จำเป็นต้องไปกิน มันก็ได้บางคนก็ยึดติดต้องกินข้าวกินข้าวกินข้าว เอาไม่กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวได้ไหมไม่ได้นะครับเหมือนกันครับ มันเป็นคาร์โบไฮเดรตเหมือนกัน เราต้องเลี่ยงจากข้าวไปเป็น กินผัก กินปลา กินไข่กินโปรตีน แล้วก็ผักแทน นะครับข้อที่5งดทานแฟต ทานแฟต มาจากไหน ทานแฟตอันที่1ครีมเทียม ครีมเทียมที่เราใส่ในกาแฟครับ เป็นทรานแฟตต้องงด อันที่2ทรานแฟตจากขนม ที่ใส่เนย ขนมเค้ก หรือว่าคุกกี้หรือว่าไอศครีม นะข้อที่3ทรานแฟตจากการ ใช้น้ำมันทอดอาหาร ก็จะทำให้เกิดทรานแฟตทอดไข่ ถ้ากินไข่ดาวทอดอย่างเงี้ย มันเกิดทรานแฟตจะต้องกินไข่ต้มจะดีกว่ากินไข่เจียวก็ทรานแฟตเยอะเลยกินปลาทอดกินไก่ทอดก็เกิดทรานแฟตอันนี้ทำให้ HDL มันสูงเราต้องงดพวกนี้ถ้าจะเพิ่ม HDL เมื่อกี้นักไก่เริ่มบอก HDL ย่อมาจาก High Density Lipoprotein เป็นไขมันดี เอาละทีนี้ข้อที่6ทำอะไรข้อที่6ทำอะไร ข้อที่6ให้กินปลาเยอะๆเพราะในปลามีโอเมก้า3นะ ปลาต้องไม่ทอดต้องเป็นปลานึ่ง แล้วก็ ปลาที่ ปลานึ่งหรือว่าปลา ต้ม ปลาย่างปลาปิ้ง แต่การย่างปิ้งก็ไม่ดีเพราะว่ามันสัมผัสกับความร้อนโดยตรงเพราะฉะนั้นปลานึ่งและปลาต้มจะดีที่สุด การที่ทำให้อาหารไปสัมผัสกับความร้อนโดยตรงการปิ้งย่าง มันจะทำให้เกิด สารก่อมะเร็งได้ นะ ข้อที่6กินปลาใช่ไหม ข้อที่7กินผักผลไม้สด ผักผลไม้สด ของสดนะล้างให้สะอาดแล้วก็ ที่สำคัญก็คือสาร ฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงที่ตกค้างเราต้องหลีกเลี่ยงล้างผักให้สะอาด กินผลไม้ก็เลือกผลไม้ชนิดที่ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง เช่นว่า นักไก่เรียนเกษตรก็จะรู้ว่า ผัก หลายหลายอย่าง ใช้ยาฆ่าแมลงเยอะโดยเฉพาะใน ผักไชซิมผักคะน้า เนี่ย ผักกวางตุ้งก็ดี ผักทั้งหลายเลยเนี่ย ผักหอม ก็ยังใช้ ยาฆ่าแมลง แล้วก็ผลไม้ที่มียาฆ่าแมลงเยอะก็ส้ม ผลไม้ที่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงก็พวกมะละกอ กล้วยไม่ต้องใช้ นะแล้วก็สับปะรดก็ไม่ต้องใช้ เอาข้อที่7กินผักผลไม้สดใช่ไหมล่ะ แล้วก็กินข้าวไม่ขัดขาวเป็นข้าวกล้อง นะ ทำ7ข้อนี้ได้ก็มี HDL สูงแล้ว ข้อที่8ก็คือดื่มไวน์วันละ2ออนซ์อันนี้เป็นของแถมไม่ดื่มก็ได้ข้อที่9ก็คือ ไม่เครียด ความเครียดทำให้ HDL มัน หายไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นต้องอย่าเครียด ถ้าเวลาเครียดต้องมีสติอย่าเครียดโอ้จะทำไงไม่เครียดสมมติว่า เป็นหนี้แล้วก็เขามาเก็บดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่มีตังค์ให้เขามันเครียดไหมล่ะ ก็เครียดสินะ ทำไงไม่เครียดอ่ะ ก็หนีเจ้าหนี้ หนีก่อนค่อยจ่าย มองโลกในแง่ดีว่าอะไรมันก็ดีแล้วดีแล้ว นะ มันดีแล้วที่เราเป็นหนี้ ไม่ใช่เราคนเดียว เป็นหนี้แล้วไม่จ่ายก็คือไม่มีไม่หนีไม่จ่าย เอาละ วันนี้น้าไก่ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีๆครับ คิดว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับ พี่ๆมากกว่าที่ มี HDL ลดลงเหมือนผม คนรุ่นลูกรุ่นหลานคงจะไม่มีปัญหาเรื่อง HDL นะ น้าไก่ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขทุกคนมีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ